สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างเอ่ย สบายดีไหมคะ ตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านออสตินเรียบร้อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำอาหารกินกันนะคะ วันนี้นุ้ยก็จะมาทำแกงหน่อไม้นะสดร้อนๆกับน้ำยานางแบบใส่ยานางนะคะ แกงแบบแบบบ้านนอกเรานะคะ พร้อมกับนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ วันนี้เราจะมากินแกงหน่อไม้กันนะคะ นี่ถึงบ้านแล้วนะคะ เรียบร้อยเนาะ นี่เห็นไหมคะ ซักผ้าเป็นการใหญ่นะคะ เพื่อนพร้อมไปแกงหน่อไม้ด้วยกันหรือยังคะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว เตรียมตัว let's go ไปกันค่ะ ไปเก็บใบแมงลักกันนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ
นี่เห็นไหม สดดีจังเลย แดดมันออกมันร้อนก็เลยขึ้นแตกใหม่ โอเค สดร้อนๆนะ น้ำใบย่านาง น้ำเป็นน้ำ
ว้าวหอมข้าวเหนียวจังเลยค่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ ส้มเขือเครือเราก็เพิ่งไปเก็บมาเมื่อวานนี้เนาะ ก็เห็นไหมคะ สุกเยอะแล้วลูกใหญ่มาก นู่นนะคะ ปลูกไว้หลังบ้านทางนู้นนะคะ เป็นต้นเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ ส้มเขือเครือ เดี๋ยวเรามาแกงหน่อไม้กันเลยค่ะ น้ำยานางกระป๋องพร้อมค่ะ ว้าว น้ำยานางเดือดแล้วนะคะ เราก็มาเอาพริกแกงนะคะ ใส่ไปเลยตอนน้ำมันเดือดเดือด รอน้ำเดือดอีกสักแป๊บนะคะเดี๋ยวใส่หน่อไม้เนาะ น้ำเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาใส่หน่อไม้กันเลยดีกว่า ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะเดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักนิดนึงนะคะเราก็ปรุงรสชาติได้เลยนะคะนี่เดือดแล้วเราก็ใส่โหระพาไปค่ะ นี่เรียบร้อยนะคะแกงหน่อไม้เสร็จแล้วร้อนๆนะคะปิดแก๊สแล้วเรา รอกินกันได้เลยค่ะ สุกแล้วเรียบร้อยโอ้เสียดายมีเห็ดหูหนูนะคะใส่เนาะ เรียบร้อยค่ะ ปิดแก๊ส มาค่ะท่านผู้ชมร้อนๆเลยค่ะ ซดแกงหน่อไม้ด้วยกันพร้อมกับข้าวเหนียวร้อนๆ น่าทานมาก ข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ นะคะ มาค่ะแซ่บๆด้วยกัน ร้อนๆ เป็นน้ำนะคะ โอ้ฉ่ำเลย อืม อร่อยมากค่ะ สดน้ำยานางร้อนๆเนาะ อืมเสียงสดน้ำร้อนสุด <laughs> ทานข้าวด้วยกันค่ะ ก๊อปปี้ เลียนแบบนางมากินข้าวทีหลังด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าทอมกินก่อนแล้วเนาะ มาเลียนแบบเห็นนุ้ยเอาข้าวเหนียวจิ้ม น้ำแกงหน่อไม้นะคะนางก็เอา จุ่มจิ้มตามนะคะเลียนแบบ <laughs> เห็นใช้มือใช้ตาม <laughs> เอาพริกออก อร่อยไหม
อร่อย
อืม
Too hot.
เผ็ด เผ็ด
It's too hot, I can't do it.
เผ็ดมาก
ขอบคุณครับ
ๆฮะอะไร
ครับ
ว้าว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  ตอนนี้ทอมได้ไก่ย่างทดแทนแล้วนะคะ แกงหน่อไม้เผ็ดไปกินไม่ได้นะคะ ไม่ผ่าน <laughs> โอเค ยังไงคลิปนี้เราก็ขอขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมให้กำลังใจเรากันมาตลอดนะคะ คลิปนี้เราขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ